สวัสดีวัดทรายพูนอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้พาผู้เฒ่ามาอั่น งานปริวาสกรรมนะครับ งานอันเขากำนะว่างานบ้านผมเอิ้นเขากำเนาะอยู่ปราสาทนะครับ เนี่ยปราสาทชัยพูนนะครับชัยพูนเขมราฐครับ อันนี้เมมเด้ครับนี่ แม่ขาวเพิ่นด้วยกันนะครับ นี่คือมาจุด ลงทะเบียนก่อนเนาะเฮามาเฮามาจุดลงทะเบียนก่อนครับนี่ กรรมการเพิ่นก็รอลงทะเบียนอยู่เนาะ แม่ขาวเพิ่นสิไปลงครัวเนาะ ตรงนี้ก็เป็นปราสาทมันไชพูนเนาะ อันนี้เมมนะครับเนาะอยู่กลางปราสาท นี่ไปเบิ่งกันหม้อง แม่ขาวเพิ่น กางเต็นท์อยู่ หม้องนี้เพิ่นล้อมนี่เป็นหม้องแม่ขาวเพิ่นอยู่เด้ครับ หม้องแม่ขาวครับ เบิ่งครับ บรรยากาศ นี่คือล้อมเป็นจุดของแม่ขาวเลยเนาะ เป็นจุดของ แม่ขาวเพิ่นอยู่ โอ้ล้อมไกลอยู่เด้ครับ มีแต่ป่าครับ มันอยู่กลางอยู่พออยู่กลางปราสาทเนาะ ล้อมแม่ขาวหม้องพ่อขาวก็อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ พ่อขาวเพิ่น เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งหม้องพ่อขาวเพิ่นอยู่เนาะบัดเนาะ ตรงนี้ก็เป็นจุดของพ่อขาวอยู่นะครับเนาะ พ่อขาวนี่เลือกอยู่เลยครับบ่ได้ล้อมได้หยังดอก อยู่นำพระนำหยังก็ได้เนาะตัวนี้จุดนี้ เลือกเอาครับตามสบายเลย มักหม้องใด ไปเบิ่งหม้องพระเพิ่นอยู่ก่อนนะ พระเพิ่นก็สิอยู่แยกย้ายกันไปอยู่นำ กลางป่าก็มีเดะ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งก่อน ตัวนี้ เพิ่นก็ทำความสะอาดแหน่ก็แปลนแหน่เนาะครับ แต่ว่าข้างในนี่อู้ยังรกเดะ โอ้จุดนี้ จุดนี้พระอยู่เนาะ โอ้ป่าข้างในครับยังรกๆเลย ป่าช้าครับป่าช้า นี่ครับ ผมครับอู้อยู่ข้างในผมก็มีเด้อครับผม พระมันอยู่ในกลางป่าก็มี เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างๆอีกเนาะครับเนาะ เบิ่งกุฏิพระเพิ่นครับ อยู่ข้างในครับ ในป่า อยู่ในในพู้นเพิ่นก็กางเต็นท์ก็มีเด้ครับ พระเพิ่นก็ได้ แต่กี้รกขนาดเดะครับอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นมาเข้าปริวาสหลายปีแล้วจนแปลนเบิดแล้วข้างใน มาเบิ่งลานธรรมครับบัดนี้ นี่คือจุดลานธรรมเนาะ นี่คือความพร้อมก็ ก็เพิ่นคงแต่เริ่มมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรก คนพระเพิ่นกำลังมามื้อนี้ นี่นี่คือลานธรรมเพิ่นนะครับ หม้องปฏิบัติเพิ่น เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะพามาเบิ่งวิธีปฏิบัติเพิ่นเนาะ เพิ่นสิปฏิบัติจั่งใดแหน่ แต่ละมื้อแต่ละวัน นั่งสมาธิจักนาที ย่างจักนาทีจั่งซี้นะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งมื้อหน้านะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้ปฏิบัตินะครับ ก็สิน่าจะค่ำมาก็น่าจะทำวัตรแลงนะมื้อนี้ นี่แหละครับลานธรรมวัดไชพูน